สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาดูการสั่งปริ้นไฟล์ AutoCAD ไฟฟ้านะครับผม โดยการปริ้นจะเป็นการปริ้นแบบสั่งครั้งเดียวแต่หลายโปรเจกต์นะครับผม สั่งปริ้นทีเดียวเลย ก็อันนี้เป็นไฟล์ของ AutoCAD ไฟฟ้านะครับผม ก็ต้องเปิดขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งนะครับผม dwg ข้างในนะครับผม นี่ขอเปิดของโฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับผมโอเค อันนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ส่วน config print ข้างในก็ตรงนี้ตั้งเป็น เอ็กซ์ สิบ นะครับผม แล้วก็ตรงอื่นก็ตั้งได้ตามต้องการเลยนะครับผม กลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับผม ก็ทำการเชื่อมต่อกับไฟล์นี้ไปนะครับ ก็กด connect นะครับ โอเค มันก็ทำการเชื่อมต่อครับ ไอ้นี้ไม่ได้ใช้บล็อกไฟล์มันก็เลยไม่มีอ่า print block นะครับผม ก็มันก็เลยบอกว่าไม่โหลดไม่ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มาที่ option ของ AutoCAD อี อี นะครับผม ไว้สำหรับปริ้นไฟล์ของ AutoCAD ไฟฟ้าที่มีไฟล์ config เป็น ดับเบิลยู ดี พี นะครับ ตรงนี้สามารถเลือก set print config ได้เพื่อดึง config จากหน้านี้ไปเซตให้ทุกหน้าแล้วก็ปริ้นให้เรา และถ้าต้องการเปลี่ยน config หน้านั้นไปเลยก็สามารถเลือก option อีกตัวนะก็คือ save ด้วย ก็ครั้งหลังถ้าเราปริ้นซ้ำอีกเราจะไม่ต้องอ่าเซตต้องเซฟอะไรอีกก็สามารถปริ้นได้เลย อันนี้ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วว่าก่อนหน้านี้เคยลองแล้วก็ให้มันอ่าเซตปริ้นไว้เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ก็จะมาสั่งปริ้นเลยนะครับ ก็เปิดขึ้นไปแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ได้เลยว่าต้องการเอาโฟลเดอร์ไหนบ้างมาปริ้นนะครับ แต่ข้างในต้องมีไฟล์ .wdp อยู่นะครับผมเป็น config ของตัว AutoCAD ไฟฟ้านะครับ ก็ select all ไปนะครับ แล้วก็โอเคครับ จากนั้นมันก็จะไล่ปริ้นให้เรา เราก็นั่งรอไปได้เลยทีเดียว สี่ห้า โปรเจกต์นะครับผม หรือว่า สิบ โปรเจกต์ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะได้ไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่ไม่ต้องมา Active ทีละโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็สั่งปริ้นคือใน AutoCAD ไฟฟ้ามันมีการปริ้นแบบทีเดียวออกมาเป็นโปรเจกต์ได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็จะมาช่วยในการปริ้นหลายๆโปรเจกต์แต่ว่าอยากสั่งครั้งเดียวนะครับ ปริ้นเสร็จก็จะมี Message Box มาบอกนะครับว่า Work Process เสร็จเรียบร้อยครับก็กดโอเคไปครับ นี้ก็ใช้เวลาไป สี่ นาทีนะครับ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด วินะครับ ในการปริ้น สี่โปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งที่ไม่มีไฟล์ ดับเบิลยู ดี พี นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะปริ้นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไฟล์ที่ปริ้นออกมาบ้าง อันนี้ ยี่สิบเก้า แผ่นนะครับผม ส่วนเวลาเมื่อกี้ที่เราเห็นกันว่ามันค่อนข้างเร็วนะ สี่สิบ อ่า สี่นาที สี่สิบเจ็ด วินะ เพราะมันไม่ต้อง save print ไม่ต้อง set print นะ มันเปิดมามันปริ้นแล้วก็ปิดเลย มันก็จะเร็ว ถ้าเรา print config นี้บ่อยๆ เราแนะนำให้ save ไว้เลยนะครับ แล้วก็เปิดมาก็แค่ปริ้นอย่างเดียว ไม่ต้อง เซฟไม่ต้อง save ครับ นี่นี้โปรเจกต์หนึ่ง ยี่สิบเก้า แผ่นเหมือนกัน อันนี้เป็น จี บี ของจีน Extra Library Demo อันนี้ก็ เก้า แผ่น ดับเบิลยู ดี Demo ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับการปริ้น AutoCAD ไฟฟ้าแบบสั่งครั้งเดียวได้หลายโปรเจกต์นะครับผม หากสนใจโปรแกรมรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับผม สามารถส่งเมลตามรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เอาตัว ทดลองไปใช้ดูก่อนว่า work ไม่ work ชอบไม่ชอบนะครับผม ก็สามารถ ขอกันเข้ามาได้ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ